ชำกิ่งชวนชมยังไงไม่ให้เน่าไปดูกัน สวัสดีครับพบกับผมนายชวนชมกลับมาพบกันอีกแล้ว มี FC ท่านหนึ่งนะครับขอไว้ว่า ชำกิ่งชวนชมให้ดูหน่อยชำยังไงก็เน่า ทีนี้เรามาเรียนรู้ลักษณะนิสัยของกิ่งชวนชมที่เราจะมาชำก่อน เดี๋ยวผมขอหยิบตัวอย่างแป๊บ เดี๋ยวใช้นิ้วก็ได้ ลักษณะอากาศในการ ที่จะชำกิ่งเป็นตัวแปรสำคัญครับ เราต้องรู้จักก่อน หน้าฝน หน้าร้อนหน้าหนาว เราชำได้ตอนไหน หน้าฝนชำได้แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะเน่า เพราะว่าความชื้นมันเยอะ แต่ก็ชำได้ครับแต่หน้าหนาว หลังจากเดือนพฤศจิกาไปห้ามแตะต้องกับต้นชวนชมเป็นอันขาด เพราะว่า ต้นไม้เขาจะพักฟื้น 4 เดือนพฤศจิกา ธันวา มกรากุมภา มีนา ถึงกุมภา พอเริ่มต้นเข้ามีนา ถ้ายังไม่หมดหนาวก็รอไปก่อนสักกลางมีนาแต่ถ้ากุมภาหมดแล้ว มีนานี่เริ่มได้แล้ว เข้าหน้าร้อนมีนาเมษาพฤษภามิถุนา4 เดือนเนี้ย ชำไปเลย ยังไงก็ติด จำไว้นะครับ หน้าหนาวห้ามแตะต้องกับชวนชม ไม่ว่าจะไปทดกิ่งทำกิ่งอะไรหน้าหนาวคือต้องปล่อยเขาเลย จะทำอะไรก็ทำช่วงหน้าฝนกับหน้าร้อนเท่านั้น เพราะไม้ ชวนชมจะโตอยู่แค่8 เดือน พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเขาจะสงบนิ่งรากก็ไม่เดินใบก็ไม่เดินออกดอกอย่างเดียว โอเคนะครับ ทีนี้ การชำมาถึงการชำวัสดุการชำเราเรียนรู้ลักษณะนิสัยและก็ภูมิอากาศไปแล้วเนาะ เจ้ากระถางนี้เป็นกระถาง ที่ผมปักชำไว้เป็นกิ่งของ ตอไทยโบราณเนาะ ไม่ใช่ฮอลแลนด์นะครับตอไทยโบราณ ผมก็จะอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ไว้ผมก็เลย ตัดกิ่งเขามาชำไว้แล้วก็ เขี่ยฝักไว้ด้วย วัสดุ ไม่ยากเลยครับ ทรายหยาบทรายก่อสร้างนี่แหละครับ อย่างเดียวเลย ส่วนการเลือกกิ่ง ห้ามเล็กกว่านิ้วโป้ เห็นนิ้วโป้ไหมครับ เล็กได้เท่านิ้วชี้อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเท่านิ้วก้อยหรือเล็กกว่านิ้วก้อยไม่ได้ครับ มันได้อยู่แต่อัตราการงอกการเกิดมันก็ 50-50 เน่าก็เน่าไม่เน่าก็ ไม่เน่าแต่ถ้าเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ และใหญ่พอ ยังไงก็ ติด 100% ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาลงดินละ เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีนึงว่าผมจะเอา ไอเนี้ยไปแยกลงดิน แต่ผมจะจัดเป็นแบบ สวนถาด สวนป่าอย่างเงี้ยเป็นสวนป่าอย่างเงี้ย เพราะกว่าเขาจะโตไอตอไทยเขาโตช้า เดี๋ยวผมต้องเสียสละกิ่งซะแล้วมั้ง ทำให้พี่น้องดู เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆไปก่อนเนาะ เวลาเราตัดกิ่งมาแล้วใช่ไหม ตัดกิ่งมาแล้ว เราก็แต่งปลายแล้ว เราควรทิ้งไว้สัก แต่อย่าทิ้งไว้นานนะ 3-4 วันพอ3 วัน 4 วันประมาณเนี้ย ให้แผลแห้งใครจะทากาวร้อนก็ได้ไม่ทาก็ได้ แต่นี้ผมไม่ได้ทานะ ผมพอแผลแห้งผมก็เอาไปจิ้มทรายไว้เลย ไม่ได้ทากาวร้อนไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งราก เดี๋ยวคลิปที่ผม จะแยกค่อยมาดูกันว่ารากเยอะไหม มันไม่มีกิ่ง ที่จะมาตัดให้ดู ก็ง่ายๆตัดมาปุ๊บ รอแผลแห้ง3 วัน 3 วันปุ๊บก็เอามาจิ้มใส่ทรายเลย แล้วก็นับถอยหลังไป3 เดือน 3 เดือนพอเนี่ยดูไม้อะ พอได้3 เดือนแล้วก็ดูไม้เขาออกดอกหรือว่าเขาออกใบบูมแล้วแสดงว่าเขาสมบูรณ์แล้ว รากเดินดีแล้วพร้อมกินอาหารแล้ว เราก็จับเขาแยกลงดินเราก็จะได้ ต้นชวนชมเพิ่มขึ้นมา จำไว้นะครับกิ่งอย่าเล็กมาก ประมาณนี้กำลังดีนิ้วชี้นิ้วโป้เนี่ย นิ้วชี้นิ้วโป้จำไว้นิ้วชี้นิ้วโป้นิ้วชี้นิ้วโป้เนี่ยอย่าให้เล็กกว่านี้ โอเคนะครับ ผมไม่มีกิ่งจะตัดมาทำให้ดู จะตัดก็เสียดาย <laughs> มันไม่มีต้นไหนที่ตัดได้เลย มันมีต้นที่ห้อยอยู่บนหัวนี่ก็ มันมีกิ่งอยู่แต่ว่าผมจะเอาไว้เล่นระดับไงก็เลย ไม่ได้ทำให้ดู โอเคครับ เดี๋ยว ถ้ามีกิ่ง เดี๋ยวผมจะมาทำแบบคลิปสั้นๆให้ดูอีกทีนึง ทวนตัดกิ่งมาปุ๊บรอแผลแห้ง3 วัน แผลแห้งเสร็จจิ้มทรายไว้3 เดือนถอนปลูกดิน โอเคครับ ขอบคุณครับ